สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องกระบะมือสองนะคะกับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มาเจอกันที่เพชรยนต์สาขา 3 ของเรานะคะสุวินทวงศ์ 46 นั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกกระบะฝั่งนี้นะคะบอกเลยว่ามีแต่คันเด็ดๆ น่าจับต้องมากๆ ใครที่มองหากระบะมือสองไว้ใช้งานอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือว่าแคปสูงเนี่ยวันนี้จัดมาให้ดูแล้วนะคะสวยๆ ทั้งนั้นเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้น และโปรโมชั่นสุดเด็ดเฉพาะเดือนนี้เลยนะคะ ใครที่จะกลับบ้านนะ รีบออกรถเลยพี่ๆขาดอกเบี้ยถูกมาก เริ่มต้นอยู่ที่ 2.39%เท่านั้นนะคะสำหรับใครมองหารถมือ 2 ดอกเบี้ยถูกๆนะคะติดต่อนุชเข้ามาด่วนๆเลยนะหรือใครอยากออกรถฟรีดาวน์นะคะอยากใช้เงินออกรถน้อยๆ ไว้กลับบ้านช่วงเทศกาลนี้นะคะก็ติดต่อเข้ามาหานุชได้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูทีละคันกันเลยนะคะ กับสายกระบะบอกเลยมีแต่ราคาเด็ด ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ มาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดคันแรกคันนี้คุณพี่ขาคันนี้ 4 ประตูยกสูงพร้อมแครี่บอยนะคะ Toyota Revo Prerunner 2.4e นะคะ คันนี้รถปี 2020 ค่ะพี่ๆขาราคาเสนอขาย 549,000 บาทเท่านั้น ไม่150,000พี่ๆคันนี้นะคะ ใครที่แบบว่าสายที่แบบว่าใช้ขนของได้ หรือว่าเป็นรถครอบครัวได้ คันนี้ตอบโจทย์เลย มาเป็น 4 ประตูแล้วไม่แค่150,000นะคะยางใหม่ปี 25 4 เส้นโป่งซุ้มล้อสภาพสวยๆเลย ตัวรถการันตีมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำเป็นรถหน่วยงานด้วย ภายในนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าเลยเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีมาให้ครบๆนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังคันนี้ กว้างขวางแบบนี้ไม่มีแออัดเลย ไม่พอเท่านั้นค่ะ คันนี้ยังได้ในส่วนของ Carry Boy มาให้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับพี่ๆที่เน้นการใช้งานขนข้าวขนของได้ หรือว่าเป็นรถครอบครัวได้ จัดได้เลย 549,000 คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง บอกเลยคันนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ฝากไว้หนึ่งคันนะคะ 4 ประตูยกสูงคันนี้เลย Toyota Revo Prerunner 2.4e นะคะ สนใจแคปทะเบียนมาหานุชด่วนๆเลย และคันถัดมาเลยคันนี้นะคะเป็นแคปค่ะคุณพี่ขาแคปยกสูงนะคะกับนิสสันนาวาร่าคันนี้เลยราคา 379,000 บาทค่ะพี่ๆคะรถสวยมือเดียวด้วยนะคะสีขาวมุกสวยๆแบบนี้บอกเลยคุ้มค่าแน่นอน คันนี้นะคะได้เป็นรุ่น 2.5 EL นะคะเป็นตัว Caliber นะคะปี 19 ไมล์110,000 กิโล ราคาอยู่ที่ 379,000 นะคะ ได้สีขาวเดิมๆการันตีมาให้แล้วตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light อยู่ในชุดโคมเดียวกันสภาพสวยๆ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะได้เป็นตัวแคปแต่บอกเลยว่าคันนี้ใช้งานอึดถึกทนแน่นอนนะคะ ประหยัดอึดถึกทนราคาจับต้องได้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทเท่านั้น เกียร์ออโต้ด้วยนะ มาพร้อมจอกลางนะ คันนี้มีมาให้แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้เบาะผ้าสภาพสวยเดิมไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะ แคปหลังคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะพี่ๆอ่ะแคปด้านหลังถือว่าไม่แคบนะคะ นั่งสบายไม่มีแออัดนะ ใครมองหากระบะผ่อนถูก คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ได้แคปยกสูงแบบนี้ไปใช้งาน ใช้งานดีอึดถึกทนนะคะ ประหยัดใครเน้นสายประหยัดสายลุยหน่อยนะนิสสันเนี่ยตอบโจทย์เลยนะคะ ใช้งานค่อนข้างดี ถือว่าเป็นรถกระบะที่ได้ความประหยัดได้ความคุ้มค่าราคาจับต้องได้ด้วยนะคะคันนี้คุ้มค่าแน่นอน สนใจติดต่อมาหาดูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุณภาพสวยมากนะคุณภาพมีมาให้แบบครบๆเลยนะคะ รุ่นนี้นุชจะบอกว่ามีกล้องรอบคันด้วยนะคะ ไมล์แท้110,000กิโลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมจอกลางนะคะ กล้องรอบคันเกียร์ออโต้โอ้โห โคตรสวยเลยนี่นะคะ กล้องรอบคันมีมาให้แล้วเรียบร้อย ได้แม็กเดิมโรงงานแบบนี้สวยๆนะคะ มีมาให้ครบ ฟรีดาวน์ได้จัดยอดเต็มได้ลูกค้ามีเครดิตดีผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทเท่านั้นสนใจ inbox ด่วนๆเลยนะคะ หรืออยากได้ Toyota Revo คันนี้ล่ะพี่ๆขาโฉมหน้าใหม่แล้วโคตรหล่อเลยคันนี้ แคปยกสูงนะคะกับค่าย Toyota สีดำดุๆแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตดูรุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเราเยอะมาก คันนี้ Toyota Revo Prerunner Smart Cab 2.4 Entry ปี 21 ราคา 499,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้น ได้ Smart Cab ยกสูงแบบนี้ไปใช้งานเลย ปี 2021 นะคะ บอกเลยว่าตัวรถสภาพสวยมากๆ พร้อมใช้เลยนะ สีดำดุได้ไฟหน้านะคะนี่เลยไฟหน้าสภาพสวยไม่มีริ้วรอยแตกร้าว ไฟหน้า multi-reflector มีมาให้นะคะแล้วก็โป่งซุ้มล้อสภาพเดิมนะ ประตูด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มมาดูด้านในนิดนึง นี่เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมจอกลางดูจากที่บังแดด ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยพี่ๆขาแล้วก็ตัวเบาะผ้าเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมโรงงานนะคะ และในส่วนของรายละเอียดแคปด้านหลังคันนี้ก็ถือว่าไม่แคบนะนั่งสบายมากๆเลย ผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้นรถปี 21 ด้วยพี่ๆขาจัดได้จัดเลยนะคะกับ Toyota Revo Smart Cab นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Entry หรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ สีดำสวยๆ ด้านท้ายไม่มีการโดนชนท้ายมาสภาพสวยเดิมเลย สนใจรายละเอียดคันนี้แคปทะเบียนแล้วติดต่อนุชมาหานุชด่วนๆเลยนะคะ ใครมองหากระบะมือสองอยากเข้ามาลองขับนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงเนี่ยก็ติดต่อนุชเข้ามาได้เลย ตอนนี้กระบะมีในสต็อกประมาณ 60-70 กว่าคันแล้วนะคะ รวมทุกแบรนด์เลยนะว่าจะเป็น Toyota นะคะนิสสันหรือว่า Isuzu เนี่ยรวมทุกแบรนด์ประมาณ 60 กว่าคันได้เลือกได้เลยนะคะ และถัดมาเลยคันนี้นะคะสำหรับสาย Isuzu เราก็มีให้เหมือนกัน คันนี้ถือว่าเป็นตัวพิเศษของเขาเลยนะคะ ราคาเนี่ยโคตรถูกพี่ๆขาคันนี้บอกเลย แล้วสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ได้เป็น Isuzu นะคะ ตัว Highlander 1.9 X Series นะคะ ปี 2022 นะคะ ราคา 719,000 ไมล์65,000นะคะ ไมล์65,000 ปี 22 คุณพี่รถใช้งานมา 3 ปี ไมล์น้อยมากแล้วดูจากสภาพได้เลย น้องๆ ป้ายแดงนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนเนี่ยไฟหน้าสภาพสวยเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบๆ ด้านหน้าเนี่ยสวยกริบเดิม คันนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะคะ เป็นรุ่น X Series ได้ชุดแต่ง X Series ของเขามาเดิมโรงงานทั้งหมดเลย 4 ประตูนะคะ มาดูภายในนิดนึง เกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมจอกลางนะ แล้วก็ตัวเบาะหนังสภาพสวยภายในกว้างนั่งสบายแน่นอนไม่มีแออัดนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดห้องแคปด้านหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้ โอ้โห คุ้มค่ามากๆ 719,000 บาท คันนี้เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000นะคะ สนใจ inbox ด่วนๆได้เลย คุณพี่คันนี้คัดมาให้หนึ่งรุ่นแล้ว สวยตรงปกแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างมาให้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ แล้วออกรถฟรีดาวน์ได้ จัดยอดเต็มได้ผ่อนประมาณ 12,000เท่านั้นได้รถปี 22 รุ่นพิเศษจัดได้เลยคันนี้สวยๆเลยนะคะ และคันถัดมาค่ะ ใครหาอยู่ไหมคันนี้ เพชรยนต์มีมาให้แล้วนะคะ ใครหาอยู่เน้นการใช้งานในสวนนะคะ คันนี้น้องๆป้ายแดงเลย คันนี้เป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ Hilux Champ นะคะคุณพี่ Toyota Hilux Champ ปี 24 ไมล์7,000 โล ราคา 499,000 โอ้โห บอกเลยว่าใครที่เน้นทำสวนนะทำสวนหน่อยนะคะ คันนี้ได้น้องป้ายแดงเลย 499 นะคะ 499 ผ่อนประมาณ 8,500 Hilux Champ คันนี้นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้แล้วเบาะหนังสภาพสวยเลย เน้นการใช้งานในสวนนะคะ หรือว่าจะเน้นการแบบต่างจังหวัดเนาะสวนเนี่ยมีกันเยอะขนข้าวขนของได้สบายมากนี่นะคะ มีมาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะคะ ปี 24 ไมล์7,000 ราคา 499,000 สนใจ inbox มาหานุชด่วนๆได้เลยนะคะ และถัดมาคันนี้นะคะ ได้เป็นนิสสันอีกเช่นเคยนิสสันนะคะ คันนี้ได้เป็นรุ่น นาวาร่านะคะ Caliber 2.4E 2.4V นะคะ ปี 19 ราคา 449,000 นะคะ ปี 19 ราคา 499,000 เป็นรุ่น 1.8V 4 ประตูแบบนี้เลย Caliber 1 2.5V นะคะ คันนี้รถสวยแน่นอน กล้องรอบคันมีมาให้ ภายในสภาพสวยได้เกียร์ออโต้มาให้แล้วเรียบร้อย โอ้โห คุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะคะ ไมล์แท้นะ คันนี้ 120,000 กิโลเท่านั้น ได้เกียร์ออโต้ กล้องรอบคัน 4 ประตูสวยๆ แบบนี้ นี่เลยนะ สภาพตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาด เบาะแท้โรงงานนะ ได้เป็นเบาะผ้า เบาะแท้เลยจากโรงงานนะคะ เหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิม คันนี้ได้เป็นรุ่น V แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าสนใจ inbox ด่วนๆเข้ามาได้เลย และอีกหนึ่งคันเลยที่ต้องบอกว่าตัวนิสสันเนี่ยใช้งานดีอึดถึกทนประหยัดแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจอยากดูกระบะมือสองเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่สุวินทวงศ์ 46 ของเราเติมสต็อกให้ค่อนข้างแน่นเลย ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะหรือว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยมีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ สนใจแบบไหนทักเข้ามาได้เลย และถัดมาเลยคันสุดท้ายคันนี้พี่ๆขานี่นะคะ Toyota Revo Cab พร้อม Carry Boy ค่ะคันนี้ คันนี้ได้เป็นรุ่น Smart Cab 2.4 Mid Z Edition นะคะ เป็นรุ่นปี 22 ไมล์ 69,000 ราคา 469,000 บาทนะคะ ได้เป็นรุ่นแคปแต่มาพร้อม Carry Boy มาให้แล้วสวยๆ แบบนี้รถหน่วยงานเลย รถหน่วยงานสภาพสวยมากคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน มาดูค่ะในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึง เกียร์ออโต้นะคะได้เกียร์ออโต้อีกแล้ว เกียร์ออโต้เนี่ยค่ะพวงมาลัยสวยจอกลางเบาะหนังสภาพสวยกริบแบบนี้แคดดี้บอยมีมาให้หล่อๆเลยคุณลูกค้าขาคันนี้ ใครมองหาอยู่นะคะคันนี้ราคา 469,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 8,200 ค่ะคุณพี่คันนี้ 8,200 บาท สนใจแบบไหนติดต่อได้เลยนะ และอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่นุชอัปเดตให้ดูนะ กระบะบอกเลยว่าที่เพชรยนต์เรามีให้เยอะกว่านี้ วันนี้พามาเสิร์ฟแบบเล็กน้อยแค่นั้นเลย ใครอยากดูกระบะเพิ่มเติมอยากได้เป็นรุ่นไหนนะคะลองติดต่อเข้ามาได้ เพราะว่าเราส่วนมากจะเป็นตัว Toyota เนาะแล้วก็จะเป็นตัวนิสสันอีซูซุนะคะที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าสนใจแบบไหนสามารถติดต่อน้องนุชเข้ามาได้เลย มาลองขับได้มาลองชมได้นะคะฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว กระบะมือสองเข้าใหม่ใครมองหากระบะอยู่ติดต่อนุชเข้ามาได้เลย ออกรถฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินน้อยติดปัญหาด้านเครดิตตรงไหนแจ้งนุชเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชหาไฟแนนซ์ลงให้ ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถเองดูจากคลิปนี้แล้วชอบนะคะ เดี๋ยวเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่และมีส่งรถสไลด์ด้วยนะ สนใจแบบไหนติดต่อด่วนๆเข้ามาสำหรับวันนี้ฝากพี่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ อย่าลืมนะคะว่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วกดติดตามไว้ด้วยถ้าจะมีคลิปอัปเดตเข้ามาจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ